ตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่า
ตัวเอง
หืม
ตัวเองต้องกลับเกาหลีจริงๆเหรอ
ใช่
กอดกันกลมเลย เกิดเป็นคนแล้วคงคิดว่าตัวเองเป็นลิง ออกมาจากป่าแล้วไงวะ กอดกันหน้าบ้านแม่ชาวบ้านชาวช่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยกอดกันสามคนเนี่ยอบอุ่นชื่นใจดี มาขอหอมแก้มเพิ่มไหมนะ มีอะไรวะพี่
อีกสามเดือนจียอนต้องกลับเกาหลีแล้ว